สสดีทุกคนสบัสดีพีพีทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าศ่อาเฮงละน้อยสาวเราเมื่อน,นี้ละน้อยจะพาพีพีซีมาอนามัยข้างไงเลยพีพีซีซึ่งว่าครอบครัวเขาจะมีงานหยังหรือว่าได้เฮ็ดหยังค่ะถ้าติดตามเด้อยพีพีละละน้อยจะให้พีพีซีอันรุ่นไปก่อนบ่วฟ้าบอกตอนนี้เขากะชีไปอนามัยพีพีซก็คือหน้าบ้านเขาจะมีต้นลำไยต้นดอกคูนี่อย่างคือจะได้ออกหมดเลยเขาจะแบบอนามัยแบบ เกี้ยงเลยนะหน้าบ้านนะแบบว่าบอให้เหลืออย่างเลยโทรบอกน้องไม้กระสีได้ง่ายเพลบซีลน้อยกระสีไทยเบิ้งว่าสีได้เอาอย่างออกแน่หน้าบ้านเขาหั่นก็คือมีหลายอย่างอยู่เพลบซีเพิ่นสร้างการมาเอ้ยอ้เพิ่นบอกให้ออกเปิดเลยเพราะว่าสีได้จัดอันนั้นอยู่หั่นแล้วน้อยสีบัวฟ้าบอกเพลบซีดอกห้เพลบซีรุ่นตอนนี้กระสีไปอนามัยกับแม่เตรียมเรือยเตรียมอย่างกิไสีปั้มต้นลำไยออกก่อนเพิ่นนั่นตั้งแต่บ้ันี้มีแนวเสียน จัดเอยียงขนาดก็คือเสียวออกอยู่แล้วต้นลำใหญ่ต้นนันนัเพราะว่าเพื่นหันสูงสูงใหญ่แต่ว่าหับเป็นมากจากเธอพิบซีเป็น่นเป็นน้อยเดียวแล้ววันนี้มันถือสายไฟมันแบบเสียดสีกับสายไฟขนาะดมันสี่อันตรายกันเรยว่าเสียบออกอยู่แล้วพอดีมีงานมีอย่างซีซีไดเหตุก็คือเสียบออกเลยแหละพอดีเลยมีหลายอย่างอยู่ดอบก,กับต้นตีนเป็ดหน้าบ้านเพื่อนเอินว่ะ แต่ว่าเราเห็นบ่ได้ดอกตัวนั้นาะวใหญ่แห้งเสียวไว้ให้อ้อยายอันเพิ่นใส่จักซะลำย้ยนี่กับเบิงรอสิลองฮานเบิงขึ้นฮานเบิงมมขั้นสมมุติว่าคันโบได้คันฮานบบได้กับสีได้หายอ้ายพู้ละใส่จักนีแต่ว่าเขากับเม่กับสี่ตาต้นดอกบัว้องไม่อย่างเล็กๆ,ๆน้อยๆเอาไปไปเบิงน้ำกันว่าเขาจะได้เอาอย่างออกแนนไปไปเบิงหน้าบ้านตอนนี้หันเริ่มแดดแล้วขินหอต้นตาวด้นี่ เจ้าเตี้ยนอนอยู่นี่ตัวนี้จะเป็นหมาละเบาาอันนี้ตัวนี้จะเป็นหมาละเบาาอันทั้งเธิทงสวนนะขนั้นยามละบ้ามาเสาทิดเพื่อนก็ขึ้นเมื่อเฝ้าเจ้าของแหละเฮากระบือมีหมาอยู่ใครแด่ว่าเพื่อนก็ะหูความยามละเบาาเมื่อบ้านเขาเมื่อในเมืองสินะเพื่อนกระเขามานอนมานอนเฝ้าเหือนไ้เลยจันทร์ถึงสุกนะเสาทิดเมินเพิ่นไปอยู่น้ำเจ้าของคิดหออต้นตาลขนาดเลยอันนี้ก็จะเป็นลูกของต้นตาลเ่า นบบาบาเพิ่นเอาไปเลี้ยงแต่แตน้อยค่นหาก็เอามาเฝ้าสวนวังนึงนี่ตอนนี้จะเป็นบอนต้นตาและนอนอย่น,นะคิดฮอดความหลังจากน้องคอยไปใส่ไยโตูไปแบบม่มีวีแววเลยมาเบ่งว่าเฮาจะได้เอาอะไรออกด้วยว่าแถวนี้ก็คือจะได้ขนออกเบนเลยแหล็เพียซีง่ายบอนง่ายบอนจัดสรรตัวน,นี้นะเอาไว้ บัดเฮ็ดจัดแล้วอยสิเดียวไปโซ่ไปยังเซอร์ไพร์เดอเพเคฟซีกระน้อยสิบวฟ้าบอกดอกนี่ต้นคูนต้นอย่างนี้ก็คือออกนี่ในปั้มตัวน,นี้เฮาก็สิปั้มบัวได้ดอกเพราะว่าแน่นขนาดต้องต้องอาศัยว่าจาักพละเสาทิเพละนี่แต่ว่าพวกเขาก็สินี่แหละอันนี้โทดอกหมองดอกไม้กับต้นอันนี้แหละกับเม่แล้วชิลองเสียงอัน อาต้นลำใหญ่ตัวน้อยนี่ลองเบิ่งนกับแม่์ตัวอยียงอะนี่ไม่เคยเห็นจากเธอนายพีเอฟซีมีสองตัวผู้พวกปลักลายตัวผูว้ดีเทิงลายตัวเลยแต่ผู้หัวเป็นตัวเอยีงอยงตัวอะไรเนี่ยเราไม่เคยเห็นเลย ัวอ,อให้พียบฟซีเบิงตอนทีโบฮันได้อนามัยกับตอนทีอนามัยแล้วเอาไว้ v s กันนี่ตอนนี้ก็ซิเป็นหกๆได้อันหนึงจกอีกอย่างตัวอีกย่างหน้าบ้านของเขาโอ้ยตื่นเต้นเลยซีไรีมีอันนี้เกิดขึ้น ถาเบิงสซีดาหน้อยสิถามคอมเมนต์ในพีนนเอฟซีซีด่าวเขมามาวาแนวนไดเนาะสีนี้คนเด่าถือว่ะพูดแหละบัตรที่เขาเริ่มเฮ็ดเริ่มอย่างแท้ๆพูดแหละคอยสีได้เลยเด้อตอนนี้ก็สีนอนามัยก่อนขออนามัยก่อนนี่พีเอฟซีรีสอร์ทพิ่น,นั่นเิ่นเปิดละเมื่อใดว่างๆแล้วน้อยสีเข้าไปเบิงก่อนไปกินเขากินอย่างไปสมบรรยากาศมีรีสอร์ทแถวบ้านน่ะนี่รีสอร์ทอ่า แก้วกัญญาเออน่าจะเป็นป้ายเขียวๆนะจะเป็นป้ายอันดินนะบ้าวนี่ฮะดินจะสันป้ายดินจะสันนะเบ้ามช้านี้เขาก็โหดทางเพราะว่าไงห้งแกบเดียวก็แหงนะโนดปากกะเปียกเลยมาเริ่มลงมือเลยพี่สีแล้วน้อยิีทางตัวอันเทียน ้นน้อยๆเนี่ยออกไปก่อนาขี้ฝุ่นลายแห้งดิบังเถ้อหน่อยหนึง่งเถ้อหน่อยหนึ่งแล้วมันแดงจึงครึ่งเลยขนาดหดทางแล้วเนี่ยฮะขี้ฝุ่นนะล้ายลายขึ้นไว้ยัขนาดถือเลขหกตัวเนี่ยน้อยสิอันปูคน,น,นกีดเลยข้างๆงางนี้นนขีโ้โมไว้ก่อนละเลขบัซื้อเอ้าแท้เลยขั้นสมบิว่าขั้นถือเลขหกตัวจาก ให้มันได้จากตื้อหนึ่งนี่เนาะเอาเกเห็ดเด็ดเจสองร้อยล,ล้านหนึ่งเห็ดในเดียวนะหนทางคนกีดมันขี้ฝุ่นแหงไงแหงอีกดิตัวนี้จะเป็นดอกพุดจําเป็นต้องได้ตัดออกแหละใจแท้ก็ไม่อยากตัดดอกดอกไม้แต่ว่าเขามีแนวเส็เดเด้มันตัดขวางอย่างก็ได้ตัดออกแล้ว ต่องหญ่ขนาดเป็นต่อน,นี่คือจะได้ขุดออกไปได้นห,น,หน่ให้มันเพียงในหเอาสีแบบปรับพื้นให้มันเพียงบมดเลยนะต่อแต่นี่ก็ตัดออกก้อนแล้วนะค่อยเพียงน้ำแล้วค่อยเอาให้เพิ่นหล่มมันแหลวแล้วค่อยสีมาขุดออกต่อน,นี่คือจะเป็นเพิองไอ้หมดแหละให้ไอ้ายขุดแล้วสีสอมแล้วนี่ออกค่ะ นคือกันเนาะ,ะต้นไม้มันก็หลายแล้วได้มาตัดออกเบิดสิเป็นก็เป็นแป้จังปางพูแหละเนาะโอ้นี่ได้เพิ่กระโดกเลยด้นี่หลายปีเลยดอกไม้นี่ก็ได้ตดัดยางเนาะหยาบขนาดไว้ดอกปุดนีจะเป็นน้ำผ้าบาเข่าร้องอันนี้บึงเนาะอันนี้ร้องแล้วน้องจเอาเลยมาลอมึง อา้าวคือเป็นแล้วนะบัานนี้โบมีนอ็อตว่ะคือว่าออกบเนเอ๊ะน็อตอยู่นี่เพื่อนออกไปยู่ไใสแล้วบัานนี้จมพอน็อตออกอือได้อยู่ขน,นอดบอกเนียเรื่อยได้แต่ว่าซอกได้ซอกน็อตเพื่อนได้นี่ นั่และคือว่าซ่อมแล้วก็จะเก็บใช้ลออไปถิ่บนบทอื่นนี่ไม่ยาดเออตัดดอกหมอกดองไม้นี่มันจำเป็น ขั้นสูงเขาบ่อต่อเพิ่นออกมากันจะเกิดมาอยู่ตัวนี้จะเป็นดอกกันดอกอัน,น,อน,นพุดดอกใหญ่ได้หน่แล้ออกแหละเตนเดี๋ยวนี้ถาถามเมยก่อนว่าตัวนี้สิได้ออกบ่กเพราะว่าเขาบ่อได้เห็ดมาฮอดพี่น่าจะประมาณนี้แถวนี้เด้อันนี้นี่ก็คือได้ออกแน,น,น่นอนต้นนี่ยังเกาะกระบองเพรบ่อน,นี่น้อยสิได้ปั้มเลยได้หน่อน,นี้ยากเพิ่น ตัดเนี่ยคือกันเนาะผ้าเาผ้าน้อยเลยบว์เป็นผ้าใหญ่นีเรียบร้อยวันนั่นค่อยหาเนื้อมาเอาไปย้อไปทิบมะ บื้งหลังน้อยตัดลำใหญ่ต้นนี้แต่ว,ว่าเลื่อยนะ่ะเพื่อนอัน,นั้นนะ่ะเลื่อยเทจะได้ไปแปรงเลื่อยก่อนท่านใส่ผ้าเนี่ยโบได้น,ะดน,นี่ตัดอันนี้ตัดอันนี้ต้นลำใไยหลังน้นอยยอมเพื่อนอันนั้นโพดแน่นโพดเลื่อยกับอันนั้นทัานเลื่อยได้หันเสียเห็นได้อยู่เพราะว่าเลื่อยลุด นกก็สิมตัตาเต็มต้นดอกไหมนี่ออกแล้วแ็ฟาดขิ้งอกวกลัวกวิ้งอกต้นคูนต้นลำไยอะไรมันป่าไว้ให้อ้ายใส่จากสตินนี่ ้อสิลินไฟก่อนหินไฟเ่อเป็นกล่องน,น้อยๆกันคือคบลุกแพงกปนะงานท่วนี้่อรจะเอาเสียม,มัสตัสวออกโอ้สีบอลลามเสียพยางบ่านออ โขรกไม้นี่ก็ยู่ดนค่ะแน่นขนาดเลยวางกับดับใส่ตัวเองได้นี่อันจูดใบไม้ควรมาใส่ตัวเองต้นอันนี้เห็นใครแต่ว่าปั้มง่ายปั้มง่ายตัดง่ายๆนะพี่ซีไปบบเดียรกับขาดอันงาคนนี้กระบอกเพชรบ่ว่าม่นกระบอกเพชรบบใหญ่แบบนี้ รือว่ากระบองเผชดแนวใหญ่วะ <c oughs> เห็นอันคลิปเพื่อนอันกินมากเพื่อนนะน,นะเป็นรสชาติแบบส้มๆมที่บอก <c oughs> ต้นใหญ่อยู่แต่ว่าตัดตัดได้ง่ายอยู่ <c oughs> เพื่อนบนแน่นดิแต่ว่าอันนี้ละน้องตัวนี้ละน้อยลองตัดอันต้นผุดต่อใหญ่หลายปีเลย,ยตัวนี้มันเกือบคอสิบป,ปีแล้วนะ ได้เครื่งหนึ่งนี้เป็นแงัานพุดแน่นพุดตัดโบได้ก็ใส่จัดได้บองานโบได นี่เดียละต่อหนึ่งยังสองทาเพื่อนบทีกันกับสตัร์า่ายอ,อยูุอันละไม้ใหญ่หรืเนาะอันใดปปูไว้เตยโดนๆนี่เดาออกเบิดเลยโบเรือยังอ้าตัวนี้คือง่ายแหละ สองต่อป้าต่อนี่จังไหนจักซี่บอกเอาไปทางนี้เนาะเือบลงเป็นน้ำต่อไม่เรียบร้อยยังตัวนี้ ตามีแหงพักหนึงตัวนี้หยาบแพง กินหอมกอเผื่อขึ้ขมันเลยได้ประมาณ30%ซแล้วแม่เ่นเริ่มมาสวยละออกจากสวนผักื่งกี้นี่ไม่ยอมออกเที่ยวไปใส่ฟุนผักอยู่ หอมชีบ้านตะกัดบ่อมบ้านสารัตขอร้อยตัดวันนี้แล้วล้วกันสุดท้ายเขากบบบืนตัดอันนี้จนได้ละต้นอันนี้นะออกเรียบร้อยแล้วนในสีหามขึ้นล่อไปทิ่มได้แล้วดิพยายามสุดขีดเลยน,น,นี่อันนี้ยังต้นกระบ,บอกเพชรบ่เนี่ยกระบ,บอกเพชรแนวใหญ่เลยเนาะ กินได้เคยอ่านเห็นคนกินดูอันมากมอ่านแล้แซ่บก็แม่เห็นคนกินได้โชามมากได้ต <si suppression> ั <descon fin anta> ้ขนาดคือดีีสามความมกูงเติมกติเบมากบนี้แม่ลงไปเลยกระสักเซิจะได้เอาไปเลย เป็นี้ยังไงเราเอาน้ำยาบรรจุน้างนชิบสองโม้ะพราะสนาดพักพอนี่สิตอนนี้ละน้อยหิวเข่าละเห็ดได้ประมาณสามสี่สิบเปอร์เซ็นแหละตาต้นไม้ใกล้สิแล้วแล้ว ยังแต่ต้นลำไยกับอัน,นอต้นหลกคูนหิวเข้าแล้วแบบไปซื้อต่ำมาเติมพลังเองหอมพนันเลยก็แล้วน้อยไปกินต่ำห้านี่โดดเลยส่วนหลายแล้วเป็นต่ำกินเองอยูเฮือนอันนี้เติมพลังเติมประดกหอมต่ำห้านี่แล้วน้อยเคยถ่ายอาน,นาลงหละเคยซื้อมา ลายกลินลงละเป็นตำห่านปวดของเฮาได้ลายแหงวายตัวนี้ตำเส้นแก้วเดี๋ยวซีมน้ามตำไวๆไวก่อนจะเป็นอะไรอย,อย่าหัวประแกนะ่ะเพิ่นเอาอย่างเห็ดรสชาติแบบมันเป็นแบบว่ากระปูแค่กับประแดกรปูอ่ะ ลึกแซ่บดีเราชอบมาเด้อทิมซีกินข้าวสวย้ำกันกิดตำกับขาบา้าวเบอร์กระไลเฮงเมย์เพิ่นกินน้ำโบได้ตำนะแล้วน้อยก็ได้กินผู้เดียว สดปั่นน้าแกงความ่าแซบปลาแดดพันหอมอ้าเพิ่นซื้อมาให้ซีมข้างแนนะรก่ะน้ำปลาแดกที่ยั้งค่ะนะแล้น้อยให้ไว้เอ,ไวเอาไว้ตำเอาไว้ไปตำถึกใจอันปลาแดกอีเดีดดจักว่าเพื่อนเอาอย่างใส่ สลัดด้วยที่จหะหน่ก็จีเห็นหานมะอ้องต่ำไวๆพันสลัดแมนวะเนานี่เห็นแล้วเห็นตามแล้ว น้อยเอาถ้่วมาหองเลยอืมแซ่บมากมีแห้งไปอันตัดต้นไม้แล้ววันนี้ผักเส้นยาวมาก ตัดภาพมาตอนเลงกับมาเมี่ยนเชื่อวัน,นี้แถวนี้เก็บโพรอกไมาง่าย อ๋อคีเหือบหลายขนาดเนาะต้องแม่นส้วนเพื่อได้นินเอาส้วนเอาส้วนส้วนออกสิไอ้เมื่อจีบปั้มตอนนี้เลยบอกไหมหรือว่าเมื่ออื่น สมสัศิกขนสวยเวียกเอาไปไปยู่หิงเง่เขาไปทิมนะธรรมดาเนาะงคุณเจอเห็นดิคก่นดิมาเอาไหมผลมาใส่ผลหิเง่มาใส่เออเอามาใส่เอามาใส่นี่มาใส่นี่ใส่นี่เออโอโอใส่เวียกได้แบบเอายี่ไปเาเองเธอคอยมันชีทำตัวเองใส <laughs> ่เวียกได้ละเนี่ยดินะ เอามา,ามาตัวนั่นกระทิมเด้อบ๊บต๊เบาๆนึงจากไปคอยเด้ออ้อเก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายอามีกัมีส่วนหว่วโอ้เก่งเก่งเก่งสมเสยสมเย,ยได้ไหมสมเยยยยยยยะยยยยยหยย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 ่ยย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 ยบยยยยยยยนยะ โอ้เก oh, oh, ่งแท้โอ้เก่งแท้บักหลาใค่อยๆบักหล่าให้ค่อยอือสมค่อยเด้อโอ้เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายโอ้หูเวียงแต่น้อยเลยโอ้เต้นไปหน่อยหร่เอาใส่เอาใส่เอาใส่โอ้สมเซยเก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายอืมแบบแบบไม่ได้บอกเลยใดอยากว่าใส่เอชยูสีเบิร์เท่นั จะว่าใส่เอกอยู่ที่คนนั้นว่าตัวนี้คือชินนักตัวนี้นะเฮคอยๆฮ้อยมันจะถึงตัวเองเฮ้ยโอ้ย ได้หน่อยหนึ่งเกิดเหตุจักบบกหัวเป็น่ีนอย่างจักเพวันนี้อนาะจจะบบเล่แปลงจาาแลวก็คำแล้วนี่อ่าอย่างก็ออกนะทำมันโ,โซโต๊กอ๋อโบอได้เพนะแต่ว่ากะได้ยูสิคำก่อนละพี่ซีเป็นอะไรแล้วเนาะจะได้ปิดคลิปก่อนละอาจจะได้ตัดไปตัวน,นี้แหละต้นลำไยอาจจะพอได้ตัด 拉，哦，干啥？ สุดท้ายก็ได้เพิงผ้าคือเกาเนาะไอ้สั่งให้ราน้อยดึงแท้ดึงว่าสุดท้ายตัดละคนละต้นก็นคิดว่าเป็นต้นเดียวกันเนาะชิบูได้ขนถูดอกไม้ออกก่อนไว้ค่ะรีร,ร,รีอะโล่อะโล่ว้าวลงแล้วลงแล้ว